กระแทกแรงๆยกหน่อย ยกก่อนยกก่อน
ทำไมมันเหนียว
จับไว้ก่อน
เอาเร่งเร่งแรงๆหน่อย
ไปตามลง คือคือเนี่ยพี่พี่เข้ามาอย่างนี้ได้เลย อยู่อย่างนี้ได้เลยฮะแล้ว
เก่งบังคับมันไว้
เอาตัวเนี้ยเป็นตัวตัวให้มันไปตาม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 ขาเราเราได้เลย แล้วเราก็พยายามล้างไว้
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเปิด
เนี่ยแล้วพี่พี่พี่ปล่อยพี่กดเร่งได้เลยมันจะวิ่งตาม
เดี๋ยวไปที่บ้านเนอะก็
แล้วแล้วพอพอยกยกยกนิดนึง
บางทีไปเจอรากไม้ไปเจอรากไม้เราโยก
เจอรากไม้เมื่อกี้ จวบเลย มันจะดูดจวบเลย ดังนั้นเนี่ยสมมติถ้าถ้าพี่ไม่อยากให้มันเหนื่อย พี่ก็ต้องล้างล้างมันไว้หน่อยมันจะตีตีดินทีละน้อยขึ้นมาแต่มันจะเร็ว แต่ถ้าถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะกินเนื้อดินเร็ว
ดินจะลงข้างล่าง
ไม่ไม่มันคือมันมันดูดดูดดินมาเต็มเต็มหน้าใบ
อ๋อ
พอดูดเต็มหน้าใบทำให้เครื่องมันอืดแต่ถ้าเราค่อยๆให้มันกินเนี่ยมันเหมือนเรามันมาครึ่งนึง แล้วมันจะตีตีดินขึ้นมาเร็วกว่า
พยายามให้ดอกมันหมุนไวๆไว้อะ มันจะเจาะได้ไวแล้วก็ไม่กินกำลังเครื่อง
ดอกดอกไว
เราอย่าไปไม่ต้องกดเลย ยิ่งถ้าไปเจอรากไม้หรือว่าเจอหินเนี่ยบางทีเหยาะดอกมันหยุด ให้เราโยกอ่ะใช้โยก
แล้วสมมติถ้าอย่างสมมติถ้าเมื่อกี้สมมติถ้ามันเจอรากไม้นะฮะแล้วมันติดแล้วมันหมุนไม่ไม่ไปเลย
โยกโยกแล้วมันจะหลุด คือ มาจากไหน
อ่าดอกเนี่ยมันจะมันจะหมุนลงไปด้านนี้ใช่ไหมครับ
มาจากหลุม
เนี่ย มันจะเกลียวลงไปทางนี้เราก็วนวนย้อนกลับ ดอกมันจะคลาย
เรียกขวาน ไม่ต้องไม่ต้องเร่งเครื่องแต่เราคว้านคว้านคว้าน
ปล่อยปล่อยปล่อย ดับเครื่องอ่ะแล้วเราค่อยๆคว้านดับแล้วโยก
คว้านคว้านโยกโยกคว้านอ่ะแล้วดอกมันจะคลายออก
ดอกมันจะคลายจาก ที่มันติดอยู่
ว่ามันไปเกี่ยวรากไม้เนี่ยพอมันเกี่ยวปุ๊บเนี่ยรากไม้ยัดเข้าไปชิดแกนเลย
มันมันจะเข้าเข้าตรงนี้นะฮะ
อ่าแล้วมันจะ
แล้วมันก็ติด
มันจะดูดปุ๊ดลงไปเลยแล้วกำลังเครื่องมันจะไม่ไหว เราต้องคลายดอกออกมาหรือว่าถ้ามันแน่นมากจริงๆก็ต้องประแจจับก้านเลยแล้วก็บิดออก
จับตัวนี้เลย
ครับจับที่ก้าน
จับจับตรงก้านตรงนี้ฮะ
คอม้าก็ได้หรือว่าคีมล็อก
พวกคอม้าอะไรอย่างเงี้ยจับ
อันนี้คือกรณีที่แบบว่า
น่าจริงๆหิน
ไปเจาะในในสวนที่รากไม้เยอะๆ
ที่ลากไม้เยอะๆ
ต้นไม้
อีกสักหลุม